สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องใหญ่กันนะครับ เรื่องที่เรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศไทยสู่อนาคตเลย ก็คือ โครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี ครับเอ่อซึ่งเป็นส่วนสำคัญของวิสัยทัศน์ประเทศไทย สี่จุดศูนย์
ใช่ค่ะ ถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คือ ความพยายามจะพลิกโฉมพื้นที่ สาม จังหวัด ชลบุรีระยอง ฉะเชิงเทราให้กลายเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมยุคใหม่แบบไฮเทคไปเลย
ครับผม
แต่จริงๆ ต้องมองให้ลึกกว่านั้นนะคะ คือ อี อี ซี มันไม่ใช่แค่เรื่องการสร้างโรงงานสร้างถนนอะไรแบบนั้น แต่มันคือการวางรากฐานเศรษฐกิจสังคมแบบใหม่เลย เพื่อจะแก้ปัญหาเดิมๆของประเทศเรา อย่างเรื่องเออกับดักรายได้ปานกลาง หรือปัญหาขาดแคลนแรงงาน การที่เรายังพึ่งพาอุตสาหกรรมแบบเก่าๆ อยู่มากเกินไปนะคะ
อืม น่าสนใจมากครับ งั้นวันนี้เราจะมาดูกัน จากข้อมูลบทวิเคราะห์ต่างๆ ที่เรามีเนี่ย ศักยภาพทางเศรษฐกิจที่ อี อี ซี ตั้งเป้าไว้ มันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เอ่อความท้าทายล่ะ มีอะไรบ้างทั้งเรื่องใหญ่ ๆ อย่างโครงสร้างพื้นฐาน หรือผลกระทบจริง ๆ ต่อคนในพื้นที่ ต่อสิ่งแวดล้อมมันเป็นยังไง
ค่ะ
ค่ะ เริ่มที่เรื่องเศรษฐกิจก่อนเลยนะครับ อันนี้คือหัวใจหลักเลย อี อี ซี เขาเน้นอุตสาหกรรมเป้าหมายใหม่ ๆ ที่เรียกว่า S-Curve ก็คือพวกที่มีศักยภาพเติบโตสูงมาก ๆ อย่างเอ่อยานยนต์สมัยใหม่ โดยเฉพาะ อี วี เนี่ยกำลังฮิตเลย
ใช่ค่ะ รถยนต์ไฟฟ้ามาแรงมาก
ครับ แล้วก็มีพวกหุ่นยนต์ ระบบอัตโนมัติ การบิน โลจิสติกส์ การแพทย์ครบวงจร ดิจิทัล อะไรพวกนี้ แล้วก็มีแรงจูงใจให้นักลงทุนเยอะแยะเลยนะครับ ทั้งลดภาษี วีซ่าพิเศษ ให้ถือครองที่ดินได้ง่ายขึ้นอะไรแบบนี้
ซึ่งผลลัพธ์ก็น่าสนใจนะคะ ถ้าดูจากตัวเลขเอ่อปี สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดเนี้ยยอดขอส่งเสริมการลงทุนรวมมันก็โตขึ้นชัดเจน โดยเฉพาะเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศหรือ เอฟ ดี ไอ เนี่ยกว่าครึ่งเลยนะคะ เลือกมาลงที่ อี อี ซี
โห ครึ่งหนึ่งเลยแหละครับ มีจุดไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ เกี่ยวกับนักลงทุนเนี่ย
มีค่ะ จุดที่เปลี่ยนไปชัดเจนเลยก็คือขั้วนักลงทุนหลัก จากเดิมที่เอ่อญี่ปุ่นเป็นเจ้าตลาดมานานมากๆเนี่ยตั้งแต่ประมาณปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมา กลายเป็นจีนค่ะ ที่เข้ามาลงทุนเยอะมาก
อ่า จีนเหรอครับ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มเทคโนโลยีขั้นสูง แล้วก็ อี วี อย่างที่เราเห็นแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าจีนมาตั้งโรงงานกันเยอะแยะ อันเนี้ยมันก็สะท้อนภาพใหญ่เหมือนกันนะคะ คือการปรับตัวของ supply chain โลก แล้วมันก็ตรงกับเป้าหมาย อี อี ซี พอดีที่อยากจะยกระดับอุตสาหกรรมบ้านเรา
ครับผม แล้วเรื่องการสร้างงานล่ะครับ เห็นว่าตั้งเป้าไว้ค่อนข้างสูง สองแสน ตำแหน่งใน สิบ ปี อันนี้จะช่วยแก้ปัญหาขาดแรงงานได้จริงไหมครับ
อืม ก็เป็นความคาดหวังนะคะ ว่าพอมีอุตสาหกรรมใหม่ๆเข้ามาเนี่ย มันจะเกิดงานที่ต้องใช้ทักษะสูงขึ้น ซึ่งก็อาจจะต้องการแรงงานอีกแบบ แล้วก็อาจจะช่วยลดการพึ่งพาแรงงานแบบเดิมๆ ที่ใช้แรงงานเข้มข้น รวมถึงการเอาเทคโนโลยีเอาระบบอัตโนมัติเข้ามาช่วยมากขึ้นด้วยค่ะ
ครับผม เข้าใจเลย ทีนี้ขยับมาดูเรื่องใหญ่ไม่แพ้กัน คือโครงสร้างพื้นฐาน โครงการเมกะโปรเจกต์ที่พูดถึงกันบ่อยๆ ก็มีรถไฟความเร็วสูงเชื่อม สาม สนามบิน ดอนเมือง สุวรรณภูมิ อู่ตะเภา
ค่ะ อันนั้นโครงงานใหญ่มาก
แล้วก็การพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาให้เป็นเมืองการบินภาคตะวันออก แล้วก็ขยายท่าเรือแหลมฉบัง มาบตาพุด
แต่ก็นั่นล่ะค่ะ โครงการใหญ่ความท้าทายมันก็ใหญ่ตามไปด้วย อย่างรถไฟความเร็วสูงเนี่ย ชัดเจนเลยว่าล่าช้ากว่าแผนไปเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ ได้ยินข่าวอยู่เรื่อย
ค่ะ มันเจอหลายปัจจัยทั้งผลกระทบจากช่วงโควิด ปัญหาเรื่องส่งมอบพื้นที่ หรือแม้แต่ความกังวลเรื่องงบประมาณที่อาจจะบานปลายออกไปอีก มันก็สะท้อนให้เห็นความซับซ้อนนะคะ ความท้าทายในการบริหารจัดการโครงการขนาดใหญ่มากๆแบบนี้
ๆ แน่นอนครับ การพัฒนาใหญ่ขนาดนี้มันก็ต้องมีอีกด้านที่ต้องดูควบคู่กันไปเสมอ คือผลกระทบต่อสังคมและก็สิ่งแวดล้อม ข้อมูลที่เราดูกันมาก็ชี้ให้เห็นความกังวลหลายอย่างเหมือนกันนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ คือพอเมืองมันขยาย อุตสาหกรรมมันโตเร็ว ผลกระทบมันก็มีแน่ ๆ ทั้งเรื่องการใช้ที่ดิน ที่แต่เดิมอาจจะเป็นพื้นที่เกษตรก็เปลี่ยนไป แล้วก็แรงกดดันต่อทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะเรื่องน้ำเนี่ย มีการประเมินไว้นะคะ อย่าง ที ดี อาร์ ไอ เคยบอกว่าในอนาคตอีกไม่ไกล ความต้องการใช้น้ำอาจจะพุ่งสูงกว่าปริมาณน้ำที่มีอยู่แบบ ห้า เท่าเลยก็ได้
โห ห้าเท่า
ค่ะ ยังไม่นับรวมปัญหาเดิมๆ ที่ก็มีอยู่แล้วอย่างเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือการจัดการขยะอุตสาหกรรมที่อาจจะเกินกำลังรองรับ
แล้วผลกระทบต่อผู้คนล่ะครับ คนในพื้นที่จริง ๆ เขารู้สึกยังไงบ้าง
อันนี้เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากๆเลยค่ะ ก็มีรายงาน มีข้อมูลเกี่ยวกับความขัดแย้ง เรื่องที่ดิน ข้อพิพาทต่างๆนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกของคนในชุมชนบางส่วน ว่ากระบวนการรับฟังความคิดเห็นต่างๆ เนี่ย เอ่อ มันอาจจะยังไม่ได้สะท้อนเสียงของเขาจริงๆ
อ๋อครับ
ค่ะ มีกรณีที่ชาวบ้านเขารวมตัวกันไปฟ้องศาลปกครองก็มี เพราะเขากังวลเรื่องผลกระทบต่อวิถีชีวิตเดิมๆของเขา หรือปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มันสะสมอยู่แล้ว อย่างเรื่องน้ำท่วม มลพิษ อะไรพวกนี้ ซึ่งทางองค์กรสิทธิมนุษยชนอย่าง ไอ ซี เจ เขาก็เคยมีข้อสังเกตเหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับกลไกการคุ้มครองสิทธิในพรบเขตพัฒนาพิเศษ
ฟังดูแล้ว อี อี ซี นี่ก็เหมือนเหรียญสองด้านชัดๆเลยนะครับ ด้านหนึ่งคือความหวัง เป็นเครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวใหม่ ดึงการลงทุน ดึงอุตสาหกรรมแห่งอนาคตเข้ามา
ค่ะ
แต่อีกด้านหนึ่งก็มีความท้าทายใหญ่ๆ รออยู่เต็มไปหมด ทั้งเรื่องโครงการที่อาจจะล่าช้า ความขัดแย้งกับชุมชน แรงกดดันต่อสิ่งแวดล้อม
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญจริงๆ อาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขเศรษฐกิจหรือมูลค่าการลงทุนอย่างเดียวแล้วล่ะค่ะ แต่มันคือการหาจุดสมดุลให้เจอว่าจะทำยังไงให้การเติบโตทางเศรษฐกิจมันเดินหน้าไปได้ โดยที่ไม่ทิ้งเรื่องสิ่งแวดล้อม แล้วก็ความรับผิดชอบต่อสังคมไว้ข้างหลัง ทั้งเรื่องการจัดการมลพิษ การสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนจริง ๆ แล้วก็การดูแลผลกระทบต่างๆ อย่างเป็นธรรม
ครับ
ทีนี้คำถามชวนคิดทิ้งท้ายอาจจะเป็นว่า ท่ามกลางกระแสโลกที่เน้นเรื่องความยั่งยืนมากขึ้นทุกวัน แล้วก็มองจากเสียงสะท้อนหรือความท้าทายที่มันเกิดขึ้นจริงในพื้นที่ อี อี ซี เองเนี่ย มันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการบริหารจัดการ หรือสร้างกลไกการมีส่วนร่วมแบบไหนขึ้นมา ที่จะทำให้โครงการนี้มันไปต่อได้ แล้วก็เอ่อกลายเป็นต้นแบบของการพัฒนาที่มันทั้งก้าวหน้า แล้วก็ยั่งยืนจริง ๆสำหรับประเทศไทยได้นะคะ